เถียงทันหน่วง เฮ้ย มาละพี่นวง ขับไปไหนอะ เถียงกันเลย ผมรอดูอยู่ ใช่ปะเนี่ย ไม่น่าจะเถียงกันละ ตรงนี้เหมือนมานั่งไอ้ม้าหมุน วู้เอาเว้ยเอารับผมไปด้วย รับผมไปด้วยดิเอ๊บเอาเฮ้ยมันไม่ให้กุ้งนั่งวะ เถียงท่านหน่วงหรือม้าหมุนวะน่ะ รายการเขาหมุน ประกาศเตือนภัยมีแม่ใหญ่บุกมาระวังด้วย แอดมิน คนนี้เหรอแอดมิน เฮ้ย แอดมินจริงปะเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้จักแอดมินแบบนี้หรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ จริงปะ จริงแอดมิน Show your power ขอกินหน่อย มา เฮ้ย น่าจะใช่ โอ้ ดูดิ <laughs> บินขนาดนี้ มันบินได้ อ๋อ บินได้คือแอดมิน เอ๊ะแต่ก็ใช่ละเนี่ย แอดมินมาทำอะไรครับ อู้ อู้ <laughs> ดูดิทำอะไรวะเนี่ย เกินไป Fly me please คนนี้อยากบินว่ะ แอดมินว่างเหรอครับ ทำไมเข้ามาเล่น เข้ามาทำอะไรเนี่ย ฉันชอบแอดมิน ฉันให้นายไม่ได้นะ please <laughs> แอดมิน แอดมินก็ว่างเหมือนกันนะน่ะ ไม่ประเด็นคือไม่อยากเจอแอดมินแบบนี้ อยากเจอแอดมิน Blox Fruits อะ อยากถามเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะอัปเดต อัปเดตสักที ผมไม่ไหวแล้ว ใจจะขาด โรงเรียน กุ้งอยากเรียน half ครูเอวาสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สมัครสมัคร อ๋อติดป้าย ครูชิชาสอนภาษาอังกฤษ อ๋อรู้สึกว่าน่าจะเพิ่งสร้างนะครับ รอเขาเขียนป้ายก่อน
A few moments later.
ไหนอ่านป้ายซิ เปิดโรงเรียนเจ็ดโมงเข้าแถวแปดโมงเอ้ยอย่าบัง เรียนเก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ สมัครครับ โอ้ครูให้สมัครปะเนี่ย สมัครนักเรียน อ๋ออุ้มไปเลยเหรอ ขี่หลัง เฮ้ย อย่าอย่า <laughs> หลอนกลัวโดนแบน เขาลากเข้าไปอย่างนั้นอะแต่ว่าเขาไม่พิมพ์เลยอะหรือว่าอันนี้เปล่า เออบางคนเขาจะอะไรนะกระซิบ หรือว่าคนนี้เขากระซิบกันอยู่ แล้วเขาไม่ยอมเอาออกอ่ะ ไม่เห็นข้อความครับ ต้องเลิกกระซิบก่อน ใช่ไหมเขาอาจจะแบบกดกระซิบแบบนั้นปุ๊บน่าเห็นไหม อืมถ้ามันลำบากขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ไม่น่าจะกระซิบกันนะน่าจะไม่พิมพ์เลย หลังที่สิบเจ็ดทำวัดสามารถเข้าร่วมได้เปิด เดี๋ยวนะ เปิดถวายในตอนกลางคืนเหรอ เปิดท้าย เปิดท้ายหรือเปล่า วัดแก้ว มีหมอลำบ้างครั้ง โอ้ยเนาะไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่ แล้วออกแล้วนะ อยากโดนแบนติ ออกไป อะไรวะ เดี๋ยวนะ อัตมา ผมว่าวัดนี้แปลกๆเขาไล่คนออกทำไมอ่ะวัดปิดแล้วเหรอครับ
ช่วยทำแต่มันปิดอยู่จ้ะ
ครับครับอะไรไม่รู้ไปละ
เธอมาหาผมด้วยความเหงาแล้วเธอก็ไปหาเขาด้วยความรักอะ
เฮ้ยเดี๋ยวคำคมนี้เหมือนเคยอ่านหรือเปล่าคลิปไหนไม่รู้ คนเก่ามาเขียนปะเนี่ย
บ้านสิบห้าเปิดร้านขายแมวและโรงแรม
ขายแมวและโรงแรมคือแบบขายแมวแล้วก็ขายโรงแรมอ่ะ มาซื้อแมวครับซื้อแมวครับลูกพี่ฮัลโหลทำไมคนแบบเปิดร้านเปิดโรงเรียนนี่ไม่ค่อยจะคุยเลย
ดีครับ
เออกว่าจะพิมพ์ดีครับมันยากซื้อแมวครับ
ครับ
เห็นผมมีแมวแบบไหนบ้างครับ
มีตัวเมียตัวผู้ตัวเกย์และตัวทอมกับตัวกระเทย
เอาตัวกระเทยครับแมวไม่มีแบบแมวส้มแมวสีขาวแมวสีดำเป็นแบบเพศเหรอ
ครับ
ไหนแมวกระเทยเป็นยังไงเอ๊บเนี่ยเหรอแมวกระเทยโอ้โหตัวใหญ่ยังวะ เอ๊บนี่โอ้โหตัวใหญ่
กุ้งน่ารักอ่ะ
ขอบคุณพี่สาว
อยากกินกุ้งไอ้ตัวนี้จังเลย
อย่ากินผมเจ้าของร้านช่วยด้วย
กุ้งมันตัวเล็กอ่ะมันน่าอร่อยดี
ครับช่วยด้วยครับกุ้งกำลังจะโดนกิน
อยากให้รับแอดอ่ะ
รับแอดแล้วรับรักได้ไหม
ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้ไปละ อ่า
ตลาดบนดอยตรงที่ลานกว้าง
ตลาดบนดอย ไหนวะ <laughs> ตรงที่ลานกว้าง
ไม่ เอาเอาดีๆสิบ
อ๋อเขาบอกว่า
อายุยี่สิบจริงเหรอ
ฮะสรุปคนนี้อายุสิบ
เด็กเกิน
เธอน่าจะพิมพ์ว่าเธออะ
สิบสอง
<laughs> เดี๋ยวนะสิบสองกับสิบคนนี้บอกเด็กเกินมันก็เด็กทั้งคู่แล้วแหละ
สิบขวบจริงปะเนี่ยน้องพี่เราสิบสี่
พี่นาวหล่อป่ะนาย
ใครน้องมึง กุ้ง
อะไรมึง <laughs> เดี๋ยวนะอยู่ๆทำไมเหมือนจะทะเลาะกัน
อ้าว
เอาเอา ชักดาบ
ขอโทษ
เขาว่ายออะไรมึงนี่คนนี้ด่าต่อครับเฮ้ยเขาขอโทษแล้วขอโทษแล้วเรื่องควรจะจบ หรือเปล่า
น่ารัก
อ๋อ
สิบจริงปะไอ้บลา
ขอบคุณครับ
เด็กเกิน
จริง
ไม่ชอบเด็กเฮ้ย
ตอนนี้ผมได้เกาะหัวของคนนี้นะคุณเจ๊คนนี้
น่ารักอะกุ้งกุ้งน่ารัก
เหยองสอง <laughs> พิมพ์อะไรเนี่ยฮะ
กุ้งน่ารัก
น่ารักอะไรแล้ว เฮ้ยกุ้งตัวขาด
กุ้งตามสั่ง
ไม่
กุ้งตามสั่ง
โอเคสั่งมาไอ้นี่ก็เอาขวานสับแต่จริงๆเรามันเป็นกุ้งสุกแล้วนะเออเนี่ยมันตัวสีส้มผ่านความร้อนมาละ
เอากุ้งไปทอดได้ไหมครับ
ได้ครับจะต้มยำทำแกงอะไรผมก็เชิญ
ครับ
นี่กุ้งย่าง อิ่มยัง
ยังครับยังไม่ได้กินเลยครับ
กินดิเอา อาปาก เอา เฮ้ยเอาเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์แล้วเหรอทำครัว อุปกรณ์ทำครัวน่าจะอยู่ prop เอออยู่ไหนวะ หาไม่เจอครับ เออช่างมันเถอะ อันนี้ก็เสร็จยังเนี่ย ผมไปละ เซิร์ฟนี้มีเนี่ย มาหาที่นี่ได้มีหมอดวง ไปหาหมอดวงก่อนนะ
ของกินของคนที่ยืนต่อแถวใครจะกินก็กิน <laughs> เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาหมอดวงครับ
กุ้งหายนั่งเลยจ้ะ
โอ้โห ข้อความคุณ
มาถามเรื่องอะไรคะ
อยากรู้วิธีเอาตัวรอดจากมนุษย์ครับ
ต้องอยู่ในน้ำตลอดเวลาได้ยินเสียงจะอะไรก็ห้ามไปนะคะ
แต่ผมชอบมาเที่ยวบนบกนี่ครับ
ถ้าเขาจับได้แล้วก็เด้งไปเลยกุ้งเต้นตื่นเต้นต้องเอาชีวิตรอดใช่ไหมต้องทำตัวให้เล็กขึ้นมันจะได้ไม่เห็น
นี่เล็กสุดแล้วครับ
ฉันเพิ่งเคยเห็นกุ้งมาหาหมอดวง
ประสบการณ์ใหม่ไงครับ <laughs> ผมพิมพ์ผิดใหม่ใหม่ ใหม่ครับใหม่ ผมพิมพ์ผิดโทษ
ถ้าเธอไม่อยากโดนเขาจะไปทอดมันอยู่กับฉันก็ได้นะ
ได้เลยฮะ
ฉันก็ชอบออกไปเดินเล่นเหมือนกันฮ่าฮ่าบวก
ทำไมคุณถึงมาเป็นหมอดวงล่ะฮะ
พอดีว่าฉันอยากเป็นหมอดูไงล่ะ
ว้าว เอ้ย อ้าว
ทะลุทะลุ
เออสรุปทำอะไรเนี่ย ลากผมไปลากผมมา bye bye ฮะ
ไปไหนเหรอ
ผมต้องกลับทะเลแล้ว เพื่อนเพื่อนผมรออยู่ เอาเฮ้ย เอาว้ามานี่ได้เลยอ๋อเป็นบ้านนี้นี่ว่ะ ตรงนี้มันไม่ใช่ทะเลฮะ มันเป็นแค่แบบแอ่งน้ำอ่ะ เออ ไว้เจอกันใหม่ฮะ
บายบาย
ไปละ
แป๊บกุ้งมาหาเอง
เฮ้ย ไอ้นี่มันคนที่มันทอดเรานี่หว่าคนเนี้ย เฮ้ย คนที่กินเรานี่หว่า
กุ้งตามสั่ง
ว้าย
ยังไม่ได้กินเลย
อ้าว ลีลาไง ให้กินตั้งนานไม่กิน
กุ้งหนีซะก่อน
คุณลีลา คุณกินช้า อู้เออ
กุ้งตามสั่ง
ตามสั่งอะไรแล้ว
หลานส้มตำโจโจกุ้งกุ้ง
เอาตำกุ้งสดเผ็ดๆครับ
ใส่ส้มตำเร็ว
เดี๋ยวผมสั่งส้มตำอยู่คุณอย่าดิ อ๋อนี่ไง เขามีที่นั่งให้นี่หว่าลืมดู เฮ้ยเดี๋ยวผมผม
ส้มตำดำฮ่าฮ่าบวก
ไหนอะตำกุ้งสด
ปลาร้าเยอะจังวะนี่ไงกุ้งสด
ไม่สดแล้ว นี่กุ้งสุก คุณเห็นสีป่ะ สีส้ม
ไปแช่ตู้เย็นเหมือน
เอาตำกุ้งสดเผ็ดๆหนึ่งที่เจ๊ เออ ไปทำ ผมลูกค้าแล้วเนี่ย เจ๊ไม่ทำให้ผมอ่ะ เจ๊เดินไปเดินมา
เผ็ด
ได้ยังตำกุ้งสด ขอแซ่บๆ
ได้ตั้งนานแล้วมองอาหารอยู่ไง
เท่าไหร่ คิดตังค์เลย <laughs> ไม่รู้อ่ะ คิดตังค์เลย
หนึ่งสองสองสอง
โอเค เอาการวยเลยปะเนี่ย เอาตังค์ไป ไม่เอาตังค์ซะด้วย
เท่าไหร่
เจ๊นี้ไม่เอาตังค์ว่ะ
ส้มตำผมคือไม่ได้ขาย
เดี๋ยวได้ได้อะไรเนี่ย
ไม่ใช่อู่รถเย้ยกุ้งย่าง
หวัดดีฮะ
จับกินอร่อย
อย่ากินผมเลย
นอนกุ้งน่ารักมาก
น่ารักงั้นกินผมเลย
ๆฉันขออุ้มได้ไหมไม่กินมาลงเอ๊บนี่
พาผมไปกินเลย บ๊ายบายฮะ ผมกำลังจะโดนกิน
ไม่
เอาทำไรทำไร พาผมมาซอกหลืบ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย ไปก่อนนะฮะ อ้าว ทำไมแบบนี้ตายแล้วกิ้งลง ตายเราไม่ค้าง โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้อนจุ้งด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊อบะ